รีวิวขนมกินเล่นธัญพืช 9 ชนิดตราล้อมวงนะ เขาก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์แคนเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เม็ดฟักทอง เม็ดแตงโม นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ ขนาด 500 กรัม ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่เหลืออยู่100กว่าบาทเองนะ ก็เราสั่งมาจากแอปส้มเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกินกันดูว่ามันจะอร่อยและคุ้มราคาแค่ไหน แต่ลงไป อ๋อเออ มีเม็ดลูกเกดด้วย ลูกเกดเหลือง ลูกเกดดำ เออ ครบพอดี เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะมีลูกเกดแล้วก็มีอัลมอนด์เป็นเม็ดๆเลยนะ เม็ดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปชิมกัน อ่ะ มาชิมกันเริ่มจากอัลมอนด์ก่อนเนาะ อัลมอนด์คั่วเฉยๆเลยไม่ปรุงรสอะไรเลย เออ ถือว่าดีอะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกินพวกคั่วเกลือคั่วอะไรนะ ไม่ค่อยชอบกินเค็มๆ เม็ดมะม่วงก็กรอบมันดี พวกนี้รสธรรมชาติทั้งนั้นเลย เฮ้ย ถือว่าโอเค ลูกเกดก็ลูกเกดแล้วเนาะ เอาไปทำขนมได้ เอาไปทำเค้ก ฟรุตเค้กสบายเลยเนี่ย แคนเบอรี่ สตรอเบอรี่อบแห้ง เปรี้ยวๆหวานๆ ลูกเกด ลูกเกดก็ลูกเกด ถ้าให้อัตราส่วนผลไม้มาขนาดนี้นะ ถือว่าถูกมากคุ้มมากนะ ครึ่งโล100กว่าบาทเนี่ย กินเพลิน อัลมอนด์ไซส์เขาก็มาตรฐานนะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็คืออบกรอบแต่ไม่แข็ง เฮ้ย ดี สรุปผ่าน ใครชอบกินธัญพืช ใครชอบกินถั่วนะ จัดได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ในแอปส้มไปสั่งกันได้ แค่นี้ไปละ